สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม M6040 ครับ ลงกองดินครับ ค่าเกรดก็กองละ50 บาทครับ กับเสียหนึ่งครับวันนี้ M6040 60 แรงม้าเทอร์โบครับรุ่นนี้4สูบเทอร์โบครับ รถ10 ล้อก็ 50 รถ6 ล้อก็50ครับค่าเกียรติครับกับเสียหนึ่งวันนี้ กับเจ้า M6040 ครับ รถละ350พร้อมเกียรติครับรุ่นนี้ ก็ผมก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ ก็ลงหินไปด้วยก็ถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ดูไปด้วยครับ จัดเต็มใบมีดเลยครับรุ่นนี้ แรงจัดประหลัดบอกครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับรถรุ่นนี้ใช้ดีครับ สำหรับรายได้รถไถนี่ วันหนึ่งนี่ ค่าเกียรติกองละ50 บาทก็วันละ 3,500 ถึง 4,000 สบายครับ สำหรับรถรุ่นใหญ่นะครับ ถ้ารุ่นเล็กนี่ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ รุ่นเล็กนี่ก็ วันละ20 กองครับ วันละ1,000 ถึง 1,500ครับ ถ้ารถรุ่นใหญ่นี่ ก็เกียร์ได้เยอะอยู่ครับ เสียหนึ่งนี่ก็งานเยอะครับแกฝีมือดีครับ งานแกเลยเยอะครับ ผมว่าเกียรรถ6 ล้อนี่เกียรง่ายครับ กอง10 ล้อก็50กอง6 ล้อก็50เท่ากันครับ แถวนี้คิดกันอย่างนั้นครับ ต้องใช้ฝีมือนิดนึงครับ เกียรแล้วก็ลูบกลับครับ เกียรมาแล้วก็ลูบกลับครับ ใช้ฝีมือล้วนๆครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ